การ Copy วัตถุแบบ Multiple หรือว่าการทำ Stamp Copy ในบทนี้เราจะมารู้จักกับการทำ Stamp Copy ใน SketchUp กันนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราทำสำเนาวัตถุหรือว่าเรา Copy วัตถุใน SketchUp เราก็จะใช้คำสั่ง Move โดยการเลือกวัตถุแล้วเข้าคำสั่ง Move หลังจากนั้นเราจะกด Ctrl 1 ครั้งแล้วปล่อยนะฮะ แล้วจึงคลิกจุดอ้างอิงที่วัตถุ แล้วเลื่อนออกมาคลิกวาง เราก็จะได้วัตถุมา 1 ชิ้น ซึ่งถ้าหากว่าเราต้องการจะทำเพิ่มนะครับ ต้องการจะทำวัตถุชิ้นนี้เป็นสำเนาเพิ่ม ในขณะที่เรายังอยู่ในคำสั่ง move และได้เลือกวัตถุเอาไว้ เราก็สามารถที่จะกด Ctrl อีกครั้งหนึ่ง แล้วเลือกจุดอ้างอิง แล้วจึงนำไปวาง แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือคำสั่งพื้นฐานในการทำสำเนา แต่ถ้าหากว่าเราต้องการทำสำเนาวัตถุหลาย ๆ ชิ้นนะครับ เราก็อาจจะใช้คำสั่ง array นะฮะ ก็คือในลักษณะของการทำ array ก็คือจะเลือกวัตถุนะครับ แล้วเข้าคำสั่ง move หลังจากนั้นกด Ctrl 1 ครั้ง แล้วเลือกจุดอ้างอิง เลื่อนไปวางในตำแหน่งต่อไป แล้วพิมพ์จำนวนชิ้นที่เราต้องการนะครับ เช่น 5 แล้วตามด้วยตัว x แล้วกด enter นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูในบทก่อนหน้านี้ได้นะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าเราต้องการจะวางวัตถุโดยที่ไม่ได้เป็นระยะเท่าๆกันแบบนี้นะครับ แล้วไม่ต้องการครั้งหนึ่งหลาย ๆ ชิ้นแบบนี้ เราจะวางให้อิสระมากกว่านี้ เราจะทำยังไง เราอาจจะต้องใช้คำสั่งที่เป็นการทำ stamp copy นะครับ เดี๋ยวเราจะลองลบอันนี้ดูนะฮะ เราจะใช้คำสั่งโดยการเลือกวัตถุ แล้วเข้าคำสั่ง move กด Ctrl 1 ครั้ง เราจะเห็นเครื่องหมายบวกปรากฏขึ้น แล้วให้เรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดแล้วปล่อยนะฮะ กดแล้วปล่อยอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ เราจะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นไอคอนที่เป็นลักษณะของการ stamp หรือว่าการทำสำเนาในลักษณะนี้เกิดขึ้นบนคำสั่ง move นะฮะ เราสามารถเลื่อนเมาส์เข้ามาที่จุดอ้างอิงแล้วคลิก แล้ววางนะครับ เพียงแต่ว่าในการวางครั้งนี้โปรแกรมจะยังไม่จบคำสั่ง เราสามารถวางต่อได้เลยนะครับ และสามารถวางในตำแหน่งใด ๆ ก็ได้นะฮะ ในลักษณะนี้ได้เลย วางลงไปนะฮะ หมุน วางนะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย แบบนี้ จนกว่าเราต้องการจะจบคำสั่งนะครับ ให้เราออกมาจากคำสั่งโดยการเลือกไปที่สัญลักษณ์ select หรือว่ากด space bar ก็ได้นะครับ เป็นการจบคำสั่งแล้วคลิกพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็จะมี การวางวัตถุที่มีความอิสระมากขึ้น หรือในกรณีนี้ เช่นต้นไม้นะครับ หรือว่าวัตถุอื่นที่เราต้องการจะวางโดยไม่ได้กำหนดตำแหน่งอ้างอิงที่แน่นอน และจะวางแบบอิสระนะฮะ แล้วก็เลือกวัตถุเข้าคำสั่ง move แล้วกด Ctrl 1 ครั้ง จะเป็น copy นะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งแล้วปล่อยนะครับ จะเป็น copy แบบ stamp นะฮะ ก็ทำเหมือนเดิมเลือกจุดอ้างอิงแล้ววางนะครับ เราสามารถคลิกวางลงไปได้อย่างอิสระเลยนะครับ แบบนี้สามารถวางลงไปในตำแหน่งต่างๆได้โดยง่ายเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมากำหนดจุดหรือเราไม่ต้องเข้าคำสั่งใหม่ แล้วเราไม่จำเป็นต้องกำหนดการวางให้เท่าๆกันแบบการทำ array หลังจากนั้นก็ออกจากคำสั่งโดยการมาที่ space bar นะครับ หรือว่าไปที่คำสั่ง select แล้วคลิกพื้นที่ว่าง เราก็จะสามารถวางวัตถุแบบอิสระได้นะครับ และนี่ก็คือวิธีการทำสำเนาวัตถุแบบ multiple หรือว่าการใช้คำสั่ง stamp copy นะครับ